เป็นร้านอาหารร้านหนึ่งที่แบบว่า แม่งไฟฟ้ายังไม่มีนะไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาลำบากขนาดนี้เนี่ยจะเอายังไงต่อดี จะเดินหน้าไปหรือว่าจะกลับ เนี่ยเราลงมาจากเขาลูกนั้นน่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีรถหรือเปล่าเฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าวชนตอไม้อีกโอ้ย เออ อุ้ยอุ้ยอะไรกันอีกอุ้ยจะชนกันอีกแล้วขึ้นไปบนนู้นก็ไม่ได้โอ้โหเฮียบ่ายสองแล้วหิว ตอนนี้ก็ เราไม่ได้ reverse ภาพนะครับอันนี้เป็นการถอยหลัง ลงจากดอยมาเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งที่แบบว่า แม่งไฟฟ้ายังไม่มีนะไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาลำบากขนาดนี้เนี่ยนี่โชเฟอร์ขับถอยหลังอยู่ให้เห็นเนี่ยว่ามันถอยหลังอยู่จริงๆถอยลงดอยอ่ะเพราะว่าทางข้างหน้าไปไม่ได้แล้วครับ
Yeah.
แล้วก็โอ้โหดู โครงการบ้านแม่นะ นี่ อยู่ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ เรากำลังจะพยายามไป เขาเรียกว่าเป็น เป็นที่ที่แบบอยู่เถื่อนอะนะอยู่เถื่อนเถื่อนเลยคือโคตรเถื่อนเลยเพราะว่าที่ร้านเนี่ยไฟฟ้ายังไม่มีเลยแต่เรายังไปไม่ได้เลยนะครับไม่สำเร็จเมื่อกี้เราถึงจุดที่เราเข้าไม่ได้แล้วคือสามกิโล จะถึงก็เข้าไม่ได้แล้วเดี๋ยว ตอนนี้ไม่มีแม้กระทั่งทางกลับรถเราก็เลยต้อง <laughs> ถอยมันนานมาก แล้วก็ถอยลงดอยด้วยซึ่งมันอันตรายมากเลยนะที่นี่ต้องบอกว่าโอ้โห
ต้องไปตรงโค้งเมื่อกี้เหรอ
เออไม่น่าเชื่อว่ามันลำบากขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามเข้าไปให้ได้นะครับเดี๋ยวอาจจะต้อง โทรหารถกระบะชาวบ้านแล้วก็นั่งรถต่อไปเพราะนี่เราก็เหมารถตู้มาจากอำเภอเมืองเชียงใหม่อ่ะหลังจากที่ไปวัดที่เชียงดาวมาแล้วก็จะมาทำคลิปต่อที่เนี่ย ที่ที่ร้านเนี่ยชื่อร้านว่าอยู่เถื่อนโคตรเถื่อนเลย เดี๋ยวลองไปดูเลยว่าจะเป็นยังไงเราจะเข้าถึงไหมวันนี้โอ้ยตายแล้วนี่ที่กลับรถจะไม่มีเลยนะนี่เป็นกิโลแล้วอะต้องถอยหลังลงเขาอะอันตรายมาก อันนี้อันตรายจริง เออ โชคดีที่ไม่ค่อยมีรถผ่าน
ยาก ยากไหม
หายแล้วไหนเปิดประตูหน่อย คือตอนนี้ ตอนนี้ต้องบอกว่า ประตูก็พังด้วย <laughs> มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปกติเป็นประตูไฟฟ้าเนี่ยถอยมานี่ประมาณ โอ้สอง โลได้นะ เกือบสองกิโลอ่ะ เนี่ย จนมาถึงทางตรงเนี้ยนี่โอ้โหมาดูนี่ดีกว่า นี่ฮะ โอ้โห นี่เราเข้ามาจากถนนใหญ่ จุดพักที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ยเขามีจุดพักจุดสิ้นสุดการเดินศึกษาธรรมชาติคือเขาไว้เป็นเส้นทางเอาไว้เดินศึกษาธรรมชาติ โอ้ยแต่เราตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ตรงนู้นน่ะจุดที่หนึ่ง แล้วก็ต้องลงไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ยที่ทางเดินนี่ นี่นี่นี่ แต่เราไม่ไปอ่ะเราไม่ได้เดิน ไม่เดินหรอกเดี๋ยวเราจะพยายามเข้าไปที่ อยู่เถื่อนให้ได้นะครับวันนี้เถื่อนจริงๆแม่งเถื่อนสุดๆเลยตกใจไอ้เหี้ยรถโอ้โหรถแม่งมาลงมามันก็ มันก็ไม่เบากันเลยเฮ้ยมัน เราได้จุดที่มาเฝ้ารอแล้วแต่ว่าประเด็นคือสัญญาณไม่มีครับนี่โทรทีมงานโทรพยายามติดต่อชาวบ้านหรือติดต่อให้ร้านให้เอารถกระบะมา แต่แต่ทางนี่โอ้โหต้องเรียกว่าอันตรายจริงๆนะแล้วมันแคบมาก อนาคตเขาน่าจะขยายแหละแต่ตอนนี้ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีนี่มีรถขึ้นมาแล้ว
เรียกข้างหลังนะ
ใช่เปล่า
ไม่ลองถามดู
เออถามเขาดูหน่อย เราจะไปยังไงต่อได้วะ เออเราก็ต้องทิ้งรถตู้ไว้ตรงนี้นะครับรถตู้เรามันมันเตี้ยไงมันต้องใช้รถพวกโฟร์วีลขึ้น จะเอายังไงต่อดี จะเดินหน้าไปหรือว่าจะกลับ อ่า ถ้าเป็นคุณคุณจะไปต่อไหม หรือจะเดินหน้าแต่ถ้าเดินหน้าไปเราจะไปยังไง เพราะตอนนี้สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีติดต่อใครไม่ได้ก็เนี่ยต้องอาศัยเนี่ยคนที่เขามาก่อสร้างเนี่ย ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยเราต้องถามเขาดูว่า จะทำไงให้เราไปได้บ้างเพราะเมื่อกี้ก็มีรถใหญ่รถ รถบรรทุกใหญ่ด้วย ไปไง
ขึ้นเขาจะขึ้นไปทางนู้นอยู่สามโลครับแต่เขาไม่รู้จักร้าน ร้านนั้น
เขาไม่รู้จักร้าน
เขาเขาไม่ส่ง
ไม่แล้วเราจะไปยังไงเราเขานั่งไม่ได้บ้าเหรอ มันจะนั่งไงติดต่อเขาไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้เลยครับ
เออติดต่อกันไม่ได้ด้วย อ่ะ ก็สรุปว่าเราต้องลงเขาไปเพื่อไปหาสัญญาณโทรศัพท์นะครับเพื่อจะโทรหาที่ที่ร้านเนี่ย แล้วก็จะทำไงให้เข้าไปได้อะจะไปให้ได้อะวันเนี้ยไม่ได้ก็ถึงที่สุดอะเอาให้ถึงที่สุดเลยแล้วกัน ก็ปรากฏว่าเรายังหารถไปไม่ได้นะครับก็เลยจอดรถตู้แล้วก็ กินก๋วยเตี๋ยวตามหมู่บ้านไปก่อนดูทางนู่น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  เนี่ยเราลงมาจากเขาลูกนั้นน่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีรถหรือเปล่าเฮ้ยอะไรอ่ะ เอารถเป็นอะไรแล้ว เอาชนตอไม้อีกโอ้ย เอา อะไรกันวะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ประตูก็หลุด <laughs> ชนตอไม้ ขึ้นไปบนนู้นก็ไม่ได้โอ้โหเฮียบ่ายสองแล้วหิว เดี๋ยวป้าเขาเนี่ยไป
ค่ารถ
ตายแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ เอาเอา
ดูรายการบ่อยๆครับครับครับ
โอ้ได้ดูเลยครับครับ ผมจะขึ้นไป หาลุงทองอ่ะ
ทองไหนฮะ
ทองอยู่เถื่อนนะฮะ มันเข้ามันไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อครับครับ
ไม่รู้มีรถมีรถแบบขับขึ้นไปได้ไหมครับจะเช่าขึ้นไปอ่ะ
คอม เออรถโฟร์วีลมา
เออต้องโฟร์วิลแล้วครับ
ครับ
เอ๊ะลูกไฟนะ
ไม่เป็นไรครับป้าเดี๋ยวผมอาศัยป้ากินก่อนครับมื้อนี้ครับ
ครับครับ ครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ
ค่ะต้มยำมีเส้นเส้น
มีเส้นอะไรบ้างครับ
เส้นเล็กเส้นใหญ่
เล็กเส้นใหญ่มีขาว
อ่าเอาเส้นใหญ่ก็ได้ครับใหญ่ต้มยำแล้วไข่นี่ทำอะไรครับป้า
ก็เอาไปผัดข้าวผัดอะไรข้าวก็หมดแล้ว
ข้าวหมด
เอาหมดแล้วอ๋อมีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะ
อ๋อครับมีแต่ก๋วยเตี๋ยว
เออเอา เอาเอาพักพักท้องตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวหาทางว่าจะไปไงนี่ไงรถเทศบาลเนี่ย เทศบาลเนี่ยพี่นี่เรียกเทศบาลเขาหน่อย รถเทศบาล ถามเขาดิไปได้ไหม โอ้เราก็หิวข้าว เอารถตู้เราก็ไปซะแล้ว
หน้าหลุดไปแล้ว
หน้าหลุดเลย เมื่อกี้ประตูหลุดตอนนี้หน้ารถหลุดเอ้ามันอีลงตรงแนงกัน <laughs> เอายังยิ้มได้ครับยังยิ้มได้ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาจะ ยังไงหรือไม่ก็โอ้โหตอนนี้ อุปสรรคเยอะจริงๆเว้ยเฮ้ยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ เออนะทีมงานเราก็ไปขอเบอร์ระหว่างนี้เราก็ไปแดกก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ จะได้ จะได้ กินก่อนก่อนที่จะขึ้นไป โอ้โห
ครับขึ้นไปบนนู้นแพงหน่อย
มันลำบากจังเลย <laughs> ข้างบนมีอะไรอ่ะครับพี่
ก็มันมีมีรีสอร์ท
เป็นรีสอร์ทครับ
เป็นรีสอร์ท
ค่ะ
ครับเป็นสถานที่
ส่วนใหญ่เป็นรีสอร์ทนั่นเลย
จอดบ้านต้นไม้ครับ
ท่องเที่ยวพักผ่อน
เที่ยว
อืมแล้วถ้าหน้าฝนนี่ก็ขึ้นไม่ได้เลยดิ
มันได้อยู่
ได้ครับ
ก็ได้เขาขึ้นกันเยอะแยะไปเลย
ทีนี้ว่าเขาทำถนน
ทาง
ใช่
เนี่ยค่ะ
มันดีครับ
ทำถนนไง
ทำถนน
กำลังทำกันอยู่ครับ
เออลำบากเลยเมื่อกี้ผมไปถึงทำถนนแหละแล้วเข้าไม่ได้แล้วรถเข้าไม่ได้รถมันเตี้ย
อ๋อครับครับ เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรกันอีกอุ้ยจะชนกันอีกแล้ว
โอ้ชอบ ไปเรื่อยเว้ย
หยอกทำทัน
เอา โอ้ยวันนี้มันอะไรวะวุ่นวายนะ
แต่รถเก๋งก็ไม่ออก
ไม่รู้เว้ย นั่งกินดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็ได้ คือคือเรื่องของเรื่องอะนะ เคยไปครัวผีบ้าที่ เชียงรายมาไง แล้วก็เลยบอกทีมงานว่าเฮ้ยเชียงใหม่มีไหมวะเขาก็ไปสรรหามา พอสรรหามาไปไม่ได้อันนี้หนักกว่า ก็ก๋วยเตี๋ยวตรงนี้แล้ววะ ตอนนี้เราก็วุ่นวายวุ่นวายกันอยู่นะฮะทีมงานเราโทรศัพท์ก็ไม่มีเมื่อกี้ หิวก็หิวแม่งอยู่ตรงนี้ประมาณสองชั่วโมงกว่า อืม อ่าขอบคุณครับ นี่ ระหว่างที่เรา รอ ว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไง ก็ซัดนี่แหละ ท้ายมันก็ ความเป็นภูธรมันก็อย่างเงี้ยนะ <laughs> อันนี้เราไม่ได้ ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นคิดว่ามันจะ สะดวก สบาย ว่าขึ้นไปเลยไม่ไม่ใช่แล้วเว้ย นี่แม่งลำบากแล้ว ท่านี้ก็ต้องหาทางเลย จะไปให้ได้ อืม ก็ ลองท้องมาก่อน <coughs> ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแหล่ง รวมพลที่ รวมคนน่ะก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนกัน เออไม่รู้ร้านนั้นเขา เขาเปิดได้ไงไม่รู้นะ ลุงทองนะเขาชื่อลุงทอง ลุงทองอยู่เถื่อนเขาบอกว่า ไม่มีไฟฟ้าแต่มีโทรศัพท์อยู่ข้างบนแต่ระหว่างทางไม่มีอะไรเลย อืมเขาบอกว่า เราอะ มาเชียงดาวใช่ไหมคลิปที่แล้วอะที่เราไป เรื่องกฐินของวัด วัดที่เชียงดาววัด วัดพระธาตุดอยพิสุทธิยานน่ะนะ แล้วก็ ก็เลยบอกทีมงานว่า เดี๋ยวไหนๆเราอยู่เชียงดาวอยู่แล้วแล้วเราแยกกับเป๊กสัญชัยไงเป๊กสัญชัยก็กลับกรุงเทพไป นะครับ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมมาทำคลิปต่อดีกว่าไหนๆมาเชียงดาวแล้ว เราก็หา อะไร ถ่ายคลิปไปอีกสักคลิปหนึ่งก่อนที่จะกลับไปนอนที่เชียงใหม่ ก็เลยมาที่นี่เขาอยู่ที่เชียงดาวพอดีแต่ก็ไม่นึกว่าจะเจอ อันดับแรกเลยประตูรถตู้เสียตั้งแต่ที่วัดแล้ว ประตูเสียเป็นประตูไฟฟ้าสายพานสายพานหลุด พัง ก็ติดอยู่ที่วัดอยู่มาครึ่งชั่วโมงก็ยังออกไม่ได้หลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จ ที่วัดนะนะที่เรื่องกฐินนะ เสร็จปุ๊บก็มาที่นี่มาที่นี่ก็ขึ้นไป ไปตามแมปนะเขามีแมปนะ พอไปถึงที่ตรงเขาทำถนนปิดถนน เหลือเลนแคบๆระหว่างทางนี่ก็ เนี่ยดูรูปเอานะ ดูวิดีโอขวามือ เป็นเหวซ้ายมือเป็นเขา นะครับระหว่างทางเป็นอย่างนี้ตลอดจนไปถึงที่ที่เราไปไม่ได้ ก็ เพราะหนึ่งเลยรถรถเราเตี้ยไปไม่ได้ก็ต้องถอยถอยลงมาสัก เกือบสอง กิโล กว่าจะมีจุดกลับรถซึ่งมันอันตรายมากโชคดีที่มันไม่ถนนมันรถมันไม่พลุกพล่านอ่ะ เป็นชุมชนแบบเงียบๆนะ แล้วก็ พอลงมาพยายามหารถติดต่อ ติดต่อทางลุง ลุงทองข้างบนว่าช่วยหารถหน่อยลุงก็หาไม่ได้ เราก็ไปติดต่อร้านนู้นร้านนี้ก็หาไม่ได้ จนมาตรงนี้แล้วได้เจอกับ เนี่ย พวกนายกอะไรเทศบาลอะไรเนี่ย เขาก็แนะนำมาให้เอาเบอร์โทรศัพท์มาละเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อก็ปรากฏว่าติดต่อได้เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ก็ขึ้นลงรับส่งเนี่ยแปดร้อยบาทจากตรงนี้ ตรงนี้จากตรงนี้ไปนู่นนี่ประมาณกิโลนะสิบโลได้ไหม เก้ากิโล เก้ากิโลขึ้นลงแปดร้อยบาท แล้วก็ ระหว่างนี้ทีมงานก็กินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนรองท้อง ผมก็อยากจะรู้กันว่า ข้างบนลุงก็จะทำอะไรให้เรากินแต่เขาข้างบนเนี่ยถ้าคนไปเนี่ย หัวละร้อยเจ็ดสิบบาท เขาคิดเป็นหัวด้วย แล้วก็ใช้ฟืน ทำอาหาร อารมณ์อาจจะไม่ใช่เหมือนครัวผีบ้าเพราะผมก็ยังไม่เห็นแต่ว่า ผมอยากไปอ่ะอยากให้ไปรู้ว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้อยู่จริงๆไว้ในประเทศไทยบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่ ไม่รู้สิมันไม่มีที่ไหนมีอาจจะมีแค่ในประเทศไทยก็ได้เชียงรายมีครัวผีบ้าที่นี่ก็มีครัวอยู่เถื่อน อืมเดี๋ยวว่า <laughs> เราพูดอะไรวะจะบอกว่า เมื่อกี้รถตู้ก็โดนไอ้นั่นเข้าไปตอไม้เข้าไปสเกิร์ตหักอีกตอนนี้ก็ต้องให้รถตู้รอตรงเนี้ยเดี๋ยวเราหารถ ไม่รถอะไรที่จะมารับอ่ะ โฟวิวอ่ะ ฮะ อ้าว ไม่ไม่ใช่ครับก็ให้เบอร์ใครมาไม่รู้ อืม เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป คลิปหน้าต่อเลย ดูว่าผมจะไปยังไงให้ได้ อืม หวังให้คุณก๋วยเตี๋ยวไปก่อนลุงเขาดูดูคลิปผมด้วย อยู่ไกลขนาดนี้นะ แต่ใครก็ดูแหละอยู่เมืองนอกยังดูเลย เจอกันคลิปหน้า ลำบากจริงๆแม่งอยู่เถื่อนจริงๆว่ะถอยมาไงอ่ะ
เดี๋ยวเขาถอยลงมากลับตรงนี้ครับ
ฮะเฮ้ย ใครจะอยู่ก็อยู่นะมึงกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยนั่นคือขุบ อยู่อย่างนั้นเลยใช่ไหม โอ้มึงมึงจับภาพไว้ดีๆนะ เผื่อมึงจะได้ช็อตเด็ดๆเดี๋ยวเผื่อกูกิ้งเป็นลูกขนุนลงไปละมึงเอ้ยไม่เอาไฟฟ้าเข้ามา
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาน้ำประปาเข้ามา อยู่ในดอยในหุบเขาอ่ะ อือหืออยู่เถื่อน
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จ จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก